mà lại leo phải nói mình vô hàng này thật là ớt ớt lên Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ and one hanged ม,ม,มันพูพูง่ายเนาะไมกผ่านพป้นดึงใดอีกแล้วมันมากน,าน,านีกแล้วตายเลยเนาะเข่าหลังเนาะเข่าระวังกลางนาะโอ้มนันมานไปเลยไว้สองสามตัวเนาะนี่ห่างยังง่ายจังนี่เนาะมันอยู่ห่างง่ายจังนี่เนาะ นี่มันกกกอกเนาะกกมากอกเลยมนันหิดหางใหญ่ๆมันมั่นยุ่มันนี่นะได้ผ่านมันไปทางคุณแล้วไอ้ผ่านเป็นไอน้ผ,ผ่านม่านเนาะยิงได้สองตัวนะเลยเรียบร้อย บเอาทักทายสบายดีและก็สวัสดี เอฟซีเนาะทางสองฝั่งเนาะมาพบมาคอกกันคือเกาพี่นอ้องวันนี้มาซอกอยู่ซอกกินเนาะมาหาลานู่คือเก่าพี่นอ้อยโดยิงพนู่เนาะมานำซองในพานพี่น,นอ้องซองในพานเพิ่นกาไปแล้วเนาะอันนี้กามาเปิดขีดอ๋อแล้วพี่น้องเนาะมาขับสมบรรยากาศเนาะนี่อันนี้ก็เป็น ส่วนเนาะส่วนข้อพระจาเนี่อาอเป็นจังใดแหลไปติดตามฮับสมนำกกันนะพี่น้องเนาะว่ามือน,นี้เฮารซีมานอยู่บนาะเนะเาะจะเป็นจางไดอนิการสิทายคลิปให้พี่น้องคอได้รับได้สมเนาะไปไปกันเลยเนาะมาทึบไปหน่อย ตัวอย่างอย่างพาราคอนอโซนีการาคาขึ้นโซฟาฟันเลยเขาเนอะ อยูอหอ่ห่วยหอโทยเลย ไม่นำพี่น้อยโอ้บรรยากาศโคตรดีพี่น้อยมันอีกแล้วพี่น้อยต้นแรกเนาะต้นแรกแหงมันใน,านพาร์นเพิ่งยิงอะเพิ่งไปเนาะวันนี้อันเน็ต มาเป็นตากล้องให้นะตุผู้น,นาะสันไหลตุตุผู้พี่น้องว่าทรงนี้เนาะจะเป็นตุผู้เนาะขึ้นอยู่ห่างตัวแม่ยังบุขึ้นเด้อเอาไม้เงี่ย ในกาไบรเหาหนามาเนาะเอาเต็มไหมมาแน่ให้ส่งในฟานคน เซตาคุณวันนี้เป็นตะกร้อให้นะจับม่แง่เอาโอ้ในฟาน,น์ซูบยาซื่อ <c oughs> หัวเสีไปหายอีกเนาะหายแง่ตามห่างไปแหละจบกันยิ่งเนาะบทจบกับบทสังสิวาพี่นอ้อง หดส่วนยางโมียางช่วงนี้ในใดราคาดีไปหนอลมบอยบอยานอบรรยากาศโคตรดีใช่ไหม เี๋ยวนีส่งผ่านขึ้นก็กำลังกินน้ำกินน้ำแล้วก็สิไปอาบตัวเนาะกินน้ำถ้าคนหน่อยหนึ่งก็ไปตัวลงเงี้ยตัวนี่ทึบบ่อืม มันมาเลยเพี่อนโยนผ่านเสร็จ่าพันนิงได้แล้วใส่โอ้นี่ห่งโอ้ตายคาบที่เลยนิ่งๆอยู่เฉยๆนะ นนอขอดไหมนี่ผ่านพิมยิงคาดที่แล้วเนาะเขาวางเอิ๊กเนี้ยไม่นี่กอะไรมันๆเลยตัวที่ซองแล้วไปหน่อย ไอ้ทึ่งเนอะมันลูกนาเยไงผ่านเป็นไงผ่านม่านเลยยิงได้สองตัวเลยเรียบร้อยตายครับทีนี่ตุ่มแม่นะไปดูเอาแต่ลุยต่อนะ ว่ามันสียังมันอีกวะแต่วรามันเนาะยเป็นยังไงสองตัวแล้วอันนี้ตัวที่สองเห็นอีกแล้วนะพี่น้องนะ้องผ่านสายตาพันว่ามันออกไล่นะ้วสองสามตัวอยู่ห้างบว้วนอะนี่มันออกโอ้มันจะซุ่มให้พี่น้องเบ่งนาะ มันยิ่งง่าไม่น่ะนนนั่นนเต้ยยิ่งงาไม่อะวะเนี่โอ้โหมันยิ่งง่าไม่เ้ยถน่ไง ยังเลยยังเลยผ่านคนยังอ่ะซิมันบ่เอาวันนี้ยูทูบเบอร์่นขึ้นเอานูเนาะเบิ่งที่ขึ้นโอ้ไม่เอาโอ้้นว่ามีน้ำเลย้นว่า ôi tôi nu băng may nó một thân nó rồi tôi có mười nghe nó Ồ oh. nó băng nu cắt mưa đó bông nó rút đó nên nó biết may nó không phải thốt hay nó là, là. đứt ngang hay bông đó. khang ngang may nó có mẹ nó เออกำลังเอาลงแล้วเนาะนี่มัดวัดอ้าไอ้นัน่น YouTube เบอร์เพิ่นลงขึ้นขึ้นกกไม้เนาะเอาโน,น่เอออันนี้ก็อนหยีพานผู้หนึ่งเนะาะไอ่านนานเนาะเพิ่นกำลังจะฆาหนูเนาะในในเนะ็กดลอ ตั้เด็ด่ตั้มห่างยคิดเอาไปยู่ไม่เอาไปทับทับลิ้นดูดอีกจมามันมตัวที่สตัวที่ห้าตีเออตัวที่ห้าแล้วมันมันถือพ่ษเทิงคนละ

ชึดอยรวครับจะข่าแล้วงนาหลุดโยนนั้นไปเถอนี่พี่โนโ้องตัวเมื่อกี้เนาะไนพันเสธาเปนย่งไดครับ ยู่ซุ่มนี่เนาะเคนยิงใดเมื่อกี้เนี่ยสามตัวตัวอาม่านหนึ่งเนาะสองสามตัวพคนยิงใดเมื่อกี้นี่ยยูซุมนี่เนะาะตัวอามานพี่น้องเนาะ แล้วยังต่อพี่น้องผมก็ยาวเนาะยงต่อเนาะว่ามันสิมาอีกบ่เนาะติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง ตามแขมปลาย่างของเขาเจอนะพี่น้องสนงจวันนี้ถือวามานพี่น้อยได้พตโตแล้วเนาะมีบางบอนอนิ้กาบริไายให้พี่น้องฮอเบืนะ้องเนาะ น,นียังตัดไม้เฮ็ดลูกนาอีกลูกนาบดพี่น้องลายพันนานพนยิ่งมดเนาะตัดลูกนาเฮ็ดอีกเนาะตัดเราลูกนาแล้วก็เผาแล้วก็ไปโรยิ่งต่ออีกหลายพันนานพนกำลังเฮ็ดลูกนาอีกเนาะ lúc mất đâu, nhìn thật kì lắm Cầm lâu lúc nào ít đâu, tụi lúc nào mất ไปทางทงเลยมองไปลรงนั้นนิงตามมันหยุดแถวห่างจค่นั้นเหรอโน่นโน่นนิ่งโนดตามเข้มห่วยโด่นิงตามเข้มห่วยเรื่อนี้อทา่าผ่านนานเพิ่นเราลุกหน้าเลยกาล้นเลยกา เห็ดดีๆเนาะแต่จังไปโล่แง,ง่ตัวเนาะวัวมันสีมานอยู่บ่ในผ่านเพิ่นกำลังตนน้นลูกนาเนาะเปลียนลูกนาลาต่ออีกเมื่อกี้ยิงลูกนาหมด กานางผักพรนหนึ่งถ้าพนในพันน่านพนล้นลุกหน้าแล้วก็ไปลาดโต้เนาะเงี้ยโตดูไห้นำ

ตุ๊กคู่เนาะโอ้ยง่มันนอนหังไปเลยมันมันมันนอนหังตัวนี้เลย มนัมนมันผู้ผู้ง่ายเนาะไม่ผ่านพิญญ์ใจอีกแล้วมันมากอีกเลยตายเลยเนาะ <c oughs> เข่าหลังเนาะเข่าระวังกลางโอ้มนัมนมานไปเลยไว้สองสามตัวเนาะนี่ห่างง่ายแค่นี้เนีะมันอยู่ห่างง่ายแคนี่เนาะ นี่มันกกกอกเนาะกกมากอกเลยมันที่ทางใหญ่ๆมันมันอยู่มันนี่นะได้ผ่าดมันไปทั้งพุ่นแล้ว